ไปครับ ว่าตัวเกม Roblox เลยคราวนี้สองแล้วครับเมื่อกี้คลิปต่อไปก็มาเลยครับ ลืมดูด้วยครับเพื่อนๆไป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  ยูฮูไปกันเร็ว พี่ ต่อไปแล้ว ก็ตรงนี้มีรูอยู่ แล้วถึงทำพานได้ไหม ไม่ พานปูนอะ พานปูนไม่รู้เพื่อน พานปูนพานปูน ซ่อมแซมไม่ได้ สร้างได้แต่ทางไป อุ้ย ก็ว่านั่นว่านั่น มาแน่ กลาส เพื่อนๆช่วยให้ลุกไฟเร็วเหรอกันดันเหรอ เดี๋ยวช่วยดันให้อาดัน ดันดัน ดันดัน วัดเต้นอน ติ๊ก โอ้ยโดดบี้ ผ่านอันต่อไป จะถึงด่านไหนเนาะ แล้วต้องซื้อแท็งน้ำใหม่ ยังไม่พอกัดเพิ่ม ว่า ไม้ตกเปลี่ยนลูกกวางเลย โอ้ my god ไปนี่ช้าจริงๆเขียวดัน ดันไปเรื่อยๆแต่ลงไปจะถึง เจอกันปั๊บ โอเค ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ เพื่อน ว่ารถไฟนี่เต็มแล้ว เอาตรงนี้เลย มาตรงนี้บีบอยอยู่เนี่ยบีบอยบีบอย บอยบีบอยอยู่ อันนี้ก็มี มาเร็วทั้งบีบอย เอาบีบอยอยู่ บีบอยอยู่เนี่ย บีบอยอยู่นี่ ด่านต่อไป ด่านพิกเซล ด่านเอ็กซิโซได้เหรอ ด่านโซซัด คาปูซิโนอ่ะ เคสงสัยต้องสร้างมา แฮร์รี่เร็วเร็วเร็ว โอ เคมาตรงนี้แล้วขวาน ตัดขวานก่อน มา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  เพื่อนเร็วเร็วเพื่อน ขอเอาลาก่อน เฮ้ย นี่ เร็วมัวแต่ไปตา เอารางรถไฟหายแล้วหายไป เอ่ย เพื่อนทางสะพานให้หน่อย มา ตาย อือ